เรื่องของผีช่องต้องมนต์ ตอนรู้จักผีนางตะเคียน ต้นตะเคียนนั้นเชื่อกันมาแต่โบราณว่ามีนางไม้สิงอยู่ เรียกกันว่าผีนางตะเคียนนั่นเอง และก็มักมีสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ตามป่าช้ามักจะมีต้นตะเคียนขึ้นอยู่อย่างน้อย1หรือ2ต้น คล้ายกับจะเป็นต้นไม้ประจำป่าช้า เคยมีเรื่องเล่าและได้ยินได้ฟังมาว่า ศพที่ฝังไว้ใต้ร่มเงาต้นตะเคียน ส่วนมากจะเป็นศพผีตายโหง บางทีจะให้ผีนางตะเคียนเป็นคอยควบคุมดูแลกำมัง หากจะพูดถึงไม้ตะเคียนนั้นก็ถือว่าเป็นไม้ชั้นดีหนา แม้แต่ในสมัยโบราณก็ยังนิยมเอามาขุดทำเรือ บางลำนางไม้ยังตามมาสิง เรียกว่าแม่ยานางนั่นเอง โดยมีเรื่องเล่าว่าแม้แต่ในสมัยกรุงศรีอโยธยา มีการเก็บเรือพระที่นั่งไว้ในคลองเมือง โดยขุดเป็นคูจากริมคลองเข้าไป เป็นคูสำหรับเก็บเรือพระที่นั่ง อยู่มาวันดีคืนดีคาหนึ่ง ได้มีคนได้ยินเสียงร้องดังมาจากคูเรือ และเชื่อกันว่าเป็นเสียงร้องของนางไม้หรือนางตะเคียนจากเรือพระที่นั่งเหล่านั้นนั่นเอง คูแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าคูไม้ร้อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเรื่องนางไม้นางตะเคียนนี้หนา เชื่อกันมานานแสนนาน และมีนิทานเล่าสืบต่อกันมาอย่างมาก ต้นตะเคียนนั้นถึงจะเป็นต้นที่ตายแล้ว หรือเหลือแต่ตอ ก็ยังมีคนเกรงกลัวกันอยู่มากหนา ถ้ารู้ว่าเป็นต้นตะเคียนแล้วก็ไม่ค่อยกล้าดูหมิ่น นอกเสียจากทำไปโดยไม่รู้ตัว จริงๆแล้วมีเรื่องเล่าว่า เมื่อสมัยก่อนมีบุรุษผู้หนึ่ง เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ไปเพ่งดูทางจิต จึงได้รู้ว่าได้ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าที่ใดที่หนึ่ง จึงได้ทบทวนเหตุการณ์ดู และพบว่าได้ไปปัสสาวะรดใส่ต้นตอของตะเคียนต้นหนึ่งในป่าใหญ่ ซึ่งตนมิอาจรู้ได้ จากนั้นจึงทำพิธีบวงสรวงไปขอขมา ปรากฏว่าไม่ช้านาน บุรุษผู้นั้นก็หายเจ็บและป่วย และขนาดบางครั้ง ต้นตะเคียนลอยน้ำมาพระตลิ่ง ก็ยังมีคนเคารพบูชา ปิดทอง ผูกผ้าสีชมพู แม้แต่ในสมัยนี้ บางคนขุดค้นพบต้นตะเคียนใต้น้ำ นำขึ้นมาผูกผ้าสี เคารพบูชา ปิดทอง เอามาขูดหาตัวเลข ขอเลขขอหวย ก็ได้ร่ำรวยกันมีไม่น้อย ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลหนา แล้วท่านล่ะ เชื่อว่าต้นตะเคียนนั้นมีนางไม้หรือแม่ย่านางอยู่จริงหรือไม่